เกม Big Match Premier League ระหว่าง Newcastle United และ Liverpool จบลงด้วยดราม่าที่ทุกคนพูดถึง จุดเปลี่ยนสำคัญคือใบแดงของ Anthony Gordon ที่พุ่งเสียบใส่ Virgil van Dijk จนทำให้ทีมเจ้าบ้านตกที่นั่งลำบากทันที วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทุกมุม ตั้งแต่เหตุการณ์จริงในสนามมุมมองของ VAR นักวิเคราะห์จนถึงปฏิกิริยาหลังเกม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์นำข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ก่อนที่จะไปถึงจังหวะใบแดงต้องเล่าบรรยากาศก่อนเกมกันสักนิดครับเซนต์เจมส์พาร์คในวันนั้นเต็มไปด้วยความเดือดดาลแฟนบอล Newcastle อยากเห็นทีมล้างตาจากดราม่ากรณีอเล็กซานเดอร์อิซากพวกเขาสร้างบรรยากาศที่กดดันสุดๆ มีการชูแบนเนอร์ที่เขียนว่า get into them หรือแปลประมาณว่าจัดหนักใส่พวกเขาเลย ยิ่งไปกว่านั้นเจมี่รูเบนหนึ่งในเจ้าของสโมสรก็ยังโพสต์ข้อความเดียวกันลงโซเชียลก่อนเกม ซึ่งก็ยิ่งกระตุ้นอารมณ์แฟนบอล แต่สุดท้ายเจ้าตัวรีบลบออกไป ตั้งแต่วินาทีแรกที่บอลเขี่ยเริ่มแฟนๆเจ้าถิ่นโห่ใส่นักเตะลิเวอร์พูลทุกครั้งที่ได้บอลบรรยากาศเรียกได้ว่าเหมือนสนามไฟนรกเลยทีเดียวครับ และไม่ใช่แค่เสียงเชียร์ที่ร้อนแรง แต่ในสนามเองก็เต็มไปด้วยการปะทะกันตลอด ครึ่งแรกมีการฟาวล์หนักๆจากทั้งสองทีมลิเวอร์พูลก็โดนใบเหลืองเร็วจากไรอันกราเวนเบิร์ชและอิบราฮิมาโกนาเต้ขณะที่ฝั่ง Newcastle เองก็เล่นดุดันไม่แพ้กัน ทั้งหมดนี้คือฉากหลังที่ปูทางไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ที่เราจะพูดถึงกันต่อในอีกสักครู่ครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนของเกมครับ ในช่วงก่อนหมดครึ่งแรก Anthony Gordon ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นแฟนลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กกลับทำสิ่งที่ทีมของเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุด เขาพุ่งเข้าใส่ Virgil van Dijk ในจังหวะที่บอลถูกส่งไปแล้ว การเข้าปะทะนั้นไม่ใช่เพื่อแย่งบอลแต่ไปโดนเต็มๆ ที่เอ็นร้อยหวายและน่องของกัปตันลิเวอร์พูล ตอนแรกผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์ชูใบเหลืองเท่านั้น แต่ทันใดนั้น VAR ก็ส่งสัญญาณให้เขาไปดูจอช้าๆ หลายมุม และเมื่อดูเสร็จฮูเปอร์ก็เปลี่ยนใจยกใบแดงตรงให้กับกอร์ดอนทันที เหตุผลชัดเจนครับ เพราะนี่คือการเล่นที่เข้าข่าย serious foul play หรือการเล่นที่เป็นอันตรายต่อคู่แข่ง ซึ่งกติกาเขียนไว้ชัดว่านี่คือใบแดงโดยตรง แล้วทำไม VAR ถึงมั่นใจว่าเป็นใบแดงมาดูกันครับ กติกาการตัดสินในจังหวะแบบนี้มี 2 ปัจจัยหลักที่ผู้ตัดสินต้องพิจารณา 1. ความเข้มข้นและความเร็วของจังหวะ 2. ตำแหน่งการสัมผัสกับคู่แข่ง บางครั้งแม้ไม่ได้โดนตัว แต่เข้าหนักและควบคุมไม่ได้ก็เป็นใบแดงได้ บางครั้งถึงเข้าช้าแต่โดนจุดอันตรายก็ต้องแดงเช่นกันสำหรับกอร์ดอนคือทั้งสองอย่างเลยครับ เขาพุ่งด้วยความเร็วสูงไม่มีทางเล่นบอลได้อยู่แล้ว และที่สำคัญไปโดนตรงน่องข้างขวาของฟานไดค์ซึ่งถือว่าอันตรายมาก กูรูหลายคนในรายการสดก็เปลี่ยนใจทันที คริส ซัตตันบอกว่าตอนแรกเห็นเหลืองก็พอ แต่พอดู replay ชัดๆ ต้องยอมรับว่าแดงถูกต้อง Jamie Carragher ก็เสริมว่า นี่คือการตัดสินใจโง่ๆ เพราะกอร์ดอนคือนักเตะที่เล่นดีที่สุดในสนาม แต่กลับใช้อารมณ์มากกว่าสมอง ส่วน Thierry Henry ก็บอกตรงๆว่านี่คือใบแดงแบบไม่ต้องเถียง
หลังจากเสียงนกหวีดยาว ภาพที่แฟนบอลเห็นคือฟานไดค์เดินไปคุยกับกอร์ดอนซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเล่าว่า ผมบอกเขาไปเลยนะว่าถ้านี่ไม่ใช่ใบแดง ผมคงไม่เข้าใจฟุตบอลแล้ว ฝั่ง Newcastle เองก็มีความเห็นแตกต่างกัน Alan Shearer ตำนานดาวยิงของทีมแสดงความผิดหวังบอกว่ากอร์ดอนทำให้ทีมเสียหาย แต่กัปตันอย่าง Bruno Guimaraes กลับพยายามปกป้องเพื่อนบอกว่าเขาแค่อยากช่วยทีมมากเกินไป บางครั้งคุณตื่นเต้นเกินจนทำผิดพลาด ผมเองก็เคยเป็น สุดท้ายแล้ว Newcastle ที่เหลือผู้เล่นแค่ 10 คนก็ต้องเจอกับงานหนักเกินไป และถูกลิเวอร์พูลพลิกแซงจนชนะ 3-2 ในบ้านตัวเอง
สรุปครับ ใบแดงของ Anthony Gordon คือจุดเปลี่ยนใหญ่ที่สุดของเกมนี้อย่างไม่ต้องสงสัย มันทำให้ Newcastle ต้องเล่นเสียเปรียบตั้งแต่ครึ่งแรก และกลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญ ฟุตบอลไม่ใช่แค่การเล่นด้วยหัวใจและความทุ่มเท แต่สมาธิและการใช้สมองก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในเกมใหญ่ ๆ แบบนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าใบแดงของกอร์ดอนสมควรสุดๆ หรือรุนแรงเกินไป คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ด ๆ แบบนี้ เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ